อินดีมคืออะไร อินดีมมาจากไหน อินดีมทำงานอย่างไร อินดีมรับรายได้อย่างไร อินดีมมีสินค้าอะไรบ้าง ใครทำอินดีมได้บ้าง อินดีมต้องลงทุนไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนะครับอินดีมคืออะไรนะครับ มีหลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามาตลอดเลยว่าอินดีมคืออะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าอินดีมคืออะไรนะครับ มาดูครับคำถามแรกนะครับอินดีมคืออะไรนะครับอินดีมนะครับคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมนะครับที่รวบรวมคำว่า innovation นะครับ design แล้วก็ empire นะครับเอาไว้ด้วยกันนะครับนำ2ตัวหน้าของทั้ง 3 คำนะครับมารวมกันนะครับได้คำว่าอินดีมขึ้นมานะครับนี่คือคำว่าอินดีมของเรานะครับอินดีมมาจากไหนอินดีมนะครับก่อตั้งโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเป็นประธานบริษัทอินดีมกรุ๊ปและคุณก้องยังเป็นเจ้าของ บริษัทมัดรูมเทเลวิชันเป็นบริษัทที่ผลิตสื่อโทรทัศน์นะครับที่มีคุณภาพอย่างมากมาย อีกทั้งนะครับยังเป็นเจ้าของรายการก้องสตอรี่นะครับเป็นช่องของคุณก้องเอง และเป็นเจ้าของรายการดังอายุน้อยร้อยล้าน รายการนี้นะครับทุกท่านต้องเคยผ่านหูผ่านตานะครับหรือว่าเคยเห็นเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับรายการอายุน้อยร้อยล้าน คุณก้องได้สัมภาษณ์นะครับผู้มีรายได้มากๆเลยนะครับหลายคนด้วยกันนะครับเป็นหลักพันคนทำให้เห็นแนวคิดนะครับของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย และคุณก้องนะครับได้นึกถึงประชากรอีกส่วนหนึ่งในประเทศ ที่มีรายได้น้อย ว่าจะช่วยพวกเขาอย่างไร ดังนั้นจึงจัดตั้งบริษัทขึ้นมาครับชื่อว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่มีรายได้น้อย ให้มีรายได้มากขึ้น และจะสามารถทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิม จึงจัดตั้งบริษัทอินดีมกรุ๊ปขึ้นมา เพื่อสานต่อความคิดนั้น อินดีมทำงานอย่างไร อินดีมคือธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภค เน้นการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยแนะนำผู้ที่ต้องการเข้าร่วมธุรกิจ หรือบุคคลที่สนใจ บุคคลที่เห็นโอกาส และมองเห็นช่องทางการสร้างรายได้ ผ่านการตลาดแบบดิจิตอลโดยประชาสัมพันธ์ออกไปผ่านระบบสมาชิกในช่องทางต่างๆ โดยมีคำพูดที่ติดปากของชาวอินดีมว่า ไม่ตื้อ ไม่ง้อ ไม่ขอ และไม่จำเป็นต้องขาย และแนะนำกับผู้ที่สนใจจริงๆ อินดีมรับรายได้อย่างไร อินดีมมีแผนรายได้ โดยใช้แผนการตลาดแบบ binary คือการตลาดแบบการจับคู่2ข้าง มีผลประโยชน์หลักถึง 7 ช่องทาง และยังมีผลประโยชน์อื่นๆ ตามโปรโมชั่นต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อินดีมมีการจ่ายค่าตอบแทนอย่างยุติธรรม สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ 400 ถึง 40,000 บาทต่อวัน และโอนเงินเข้าธนาคารของสมาชิก ทุกๆวันศุกร์ อินดีมมีสินค้าอะไรบ้าง สินค้าของอินดีมมี 3 กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักๆ คือ 1. สินค้ากลุ่มสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอาง 2. สินค้าประเภทอาหารเสริม ช่วยเสริมสร้างบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย 3. สินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงสินค้าของ partner ของบริษัทอินดีมอีกด้วย สินค้าทุกชนิดทุกประเภท มีการขึ้นทะเบียนจากอย.เรียบร้อยแล้ว อินดีมเชื่อถือได้ไหม อินดีมเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทย มีสคบ หรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภครับรอง หรือรับจดทะเบียนไว้ ผู้ที่สนใจสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของสคบโดยตรง อีกทั้งอินดีมยังถูกจัดตั้งโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เป็นผู้มีชื่อเสียงในสังคม และยังมีผู้บริหารท่านอื่นๆอีก เข้ามาทำหน้าที่บริหารในด้านต่างๆอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการวางแผนรายได้ ด้านการเงิน ด้านการตลาด ด้านการ training และรวมถึงการจัดการซอฟต์แวร์ หรือระบบเว็บไซต์ของบริษัททำให้สมาชิกสามารถเข้าใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ใครทำอินดีมได้บ้าง คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญ คำตอบก็คือทุกคนที่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถทำได้ คนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต สามารถทำได้ คนที่มีฝันอยากทำฝันให้เป็นจริง สามารถทำได้ คนที่อยากช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากการมีชีวิตแบบเดิมๆ อยากช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น สามารถทำได้ คนที่อยากปลดหนี้ให้ครอบครัว สามารถทำได้ หรือคนที่อยากพาคนรอบๆตัวปลดหนี้ไปด้วยกัน สามารถทำได้ ที่สำคัญคือ อินดีมไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาก็สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำก็สามารถทำอินดีมและสามารถมีรายได้จากอินดีมได้ อินดีมต้องลงทุนไหม แน่นอนว่าธุรกิจทุกชนิด ทุกอย่างที่จะได้กำไรหรือจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมา ย่อมต้องมีการลงทุน ดังนั้นอินดีมจึงมีขนาดธุรกิจให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิก ในธุรกิจอินดีมสามารถเลือกได้ว่าจะเริ่มต้นด้วยธุรกิจขนาดไหน ระดับไหน ไซส์ไหน ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดเล็ก ไซส์ขนาดกลาง หรือไซส์ขนาดใหญ่ และมีไซส์พิเศษเป็นไซส์ระดับพรีเมียม ถ้าถามผมว่าผมจะแนะนำไซส์ไหนให้สมาชิก ผมก็จะแนะนำไซส์พรีเมียมครับ เพราะว่าไซส์พรีเมียมลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต หากท่านฟังคลิปนี้จบต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะเข้าร่วมเป็น partner กับคุณก้อง เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน กรุณาติดต่อกับผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่าน หรือติดต่อกับผู้ที่แนะนำท่าน ผมบอยเดอะบอยอินดีมขอบคุณครับ